ลองเฟิร์สดิ
ว้ายนี่แหละ
Hello.
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเล่ากลมกลืน
อ้าวอ้าว
พี่พี่พี่ชอบกิน
Hi.
อ้าวอะไรวะตาอีกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
เป็น
ฮะใครเป็นใครเป็นบอกนะเว้ย
ใครใครเป็นใครเป็นบอกเลยนะ
ผมผมเป็นผมเป็นผมเป็น
ใครเป็นบอกนะ
พี่บอสเป็นเหรอ
เป็นเป็น
สีอะไรวะสีอะไรวะ
เออนับหนึ่งถึงสิบนะนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง
ทำ quest ทำ
สอง
quest ทำ quest เพื่อรอดเนี่ยทำ
สาม
quest เพื่อรอด
เราทำ quest ให้ชนะไปเรื่อย
สี่
เฮ้ยมานี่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 
เก้ายี่สิบ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนียน
เอาแล้วคอมมอดกูมันใครใครไปซ่อมอ่ะ
มึง ไอไอก๊อฟไปซ่อมมาดิใช่ปะสีดำอะ
หืม
ไอก๊อฟไปซ่อมเหรอ
ซ่อมอะไร
ไอคอมมอสอะ
หรอเด็
คอม
มึงซ่อมคอมมอสเหรอ
ไม่มันต้องตัดไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงขอตัดใหม่ขอตัดใหม่
เออตัดใหม่ดิ
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
มึงอย่าไปซ่อมอันอันที่มันชี้อะอย่าไปซ่อมอันที่มันชี้
อ่างั้นกูตัดแล้ว
อ๋อมาครับน้อง
นะกูตามหานะ
อือฮึ ตัวนี้จะเนียนนะ มาดูฮีไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
อุ้ยอุ้ยตกใจมานี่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 เอ็มนี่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 
เดี๋ยว แล้วเราจะไม่ทำ quest เลย
อย่าลืมทำ quest นะอย่าลืมทำ quest นะ
เนี่ยพี่ ไข่มันทำ quest ตรงนั้น
พี่นี่แหละ
Hello.
เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ย บอสพี่จะบอกว่าฆาตกรห้ามมุดท่อนะ
ฮามุท่อฮามุท่อ
ไปแล้วไป
ไปละ
ทำพอใช่ไหม
อุ้ยเมื่อกี้นี่เกือบแล้ว
ยา
ไม่ไม่ไม่
ฆาตกรห้ามมุดท่อนะถ้ามุดท่อนับหนึ่งถึงสิบไปเนาะ
มานี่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 เอ้ยพี่ทางพี่ทาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจุบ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 
อุ้ยอุ้ยคือ กูตายเยอะ
ลงก่อนลงก่อนไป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 
นี่ด้วย แอบไหนดิแอบไหนดิ
ก๊อฟอย่าลืมอย่าลืมทำ quest นะอย่าลืมทำ quest
ลอง quest ดิ
ว้าย
เฮ้ย
ตาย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 
อะไร เป็นไรเป็นไรอุ้ย
โอ้หลายก็ตายไปอีก
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟโอ้ยวะ
เด็ดเชียบ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
ไม่นะ
อ้าวเข้าเรียนจบเลยเหรอ
ใช่
พี่อำเป็นพี่อำเป็น
ไม่ได้เป็น
ยังเอ้ยกูเป็นกูเป็น
นั่นไงบอกแล้ว
สี
สีเขียว อ่าเดี๋ยวกูจะหยุด
นับหนึ่งถึงยี่สิบ
เออ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบไปจ้า
แล้วกูทำไงกูจะ
ไปแล้ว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  อยู่ไหนจ้าเพื่อกดแรงสักหน่อย
กูยินเสียงเปิดประตู
อยู่นี่กันหรือเปล่า
พี่เอาเอ้ยพี่พี่บอสเดี๋ยวนะ
คือ อยู่นี่ปะ มีวะไม่มี
อ่ามึงอยู่ไหนล่ะ
ฮะ
อยู่ไหน
สักที่หนึ่งอะ
เดี๋ยวมึงไปหา
เหี้ยน่ากลัว
อืม เอ๊ะ
อืมอืม
อุ้ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเรียบร้อยไปหนึ่ง
อะไรวะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมึงตายเหรอไอ้ก๊อฟมึงตายเหรอ
เมื่อกี้นี่กูเห็นเมื่อกี้นี่มันกูเห็นใคร
ทำแต่ผมทำภารกิจ
กูเห็นกูเห็นขึ้นข้างบนไปไอ้เหี้ยใครวะคุ้นๆว่ะ
กูไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่มีกู
ใช่เปล่า เดี๋ยวมึงไกลบอลแล้ว
ไม่มีกูไม่มีกู
เมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นชมพูชมพูอ่ะ มันไปไหนแล้ววะ
อืม ผู้อยู่กับผมไหม
คิดพี่คิดไปเอง
กูกูไม่ได้คิดไปเองอะกูเห็นเลยอ่ะอยู่ห้องนี้ปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ชิบหายชิบหาย จีจีเพื่อนเนี่ย
ใช่ด้วยเหรอ อ้าว
เออ มี
อืม
มีมีการเลือกฆ่าคนด้วยนะไอ้เหี้ย
อ้าว
อ้าวกูเป็นจริงวะ
ใครเป็น
ใครเป็นใครเป็น
กูกู
มึงใช่ไหมมึงสีอะไร
เออ เดี๋ยว
โอเคมาดูฮีนะ
กูต้องปิดแหละ
นับหนึ่ง ตัดตัดไอ้นั่นน่ะตัดคอมมอสอ่ะ
คอมมอดเป็นรูปไฟไฟนะ
เออ ไอ้บอสจะไปอยู่ในนั้น
หนึ่ง สอง สาม สี่
เสียว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปัญหาปัญหา เดี๋ยวนะ
น่ากลัวจริง
เดี๋ยวหมุดท่อขึ้นท่อลงท่อโชย
ๆเอ้ยมุดลงท่อไม่ได้น้องลงท่อไม่ได้
อ้าวแต่มันไปไหนไง ไปอยู่กับที่อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งคน
ใช่เหรอมีคนตายเลยเหรอ
ถึงว่าทำไมปุ่มคิวขึ้น
โอ้ กำลังเนียนเลยอะ
แต่ตอนนี้พี่เนียนมากเลยเว้ยพี่ไม่ขยับไปไหนเลย
ขยับ
กลมกลืน
นี่ไงเล่ากลมกลืน
อ้าวอ้าว
เหี้ยมันเร็วจังวะ
ไวจังอะ
โคตรไวอ่ะเกมนี้โคตรไวอ่ะ
อูนาฮิ
อ้าวพี่เป็นอีกแล้วอ่ะ
ใครเป็น ผมไม่เคยได้เป็นเลยวะ
พี่เป็นอีกแล้วอ่ะ
ผมไม่เคยได้เป็นเลย
ดีเลยวะ ไอ้อ่ำอีกแล้ว
โอเค ตัดแล้ว
เห็นไหมพี่
หนึ่ง สอง
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งกำลังกำลังซ่อนแอบอยู่
สาม สี่แปด เก้าสิบไปจ้า อยู่ไหนกันเจ๊
ไอสัตว์เอ้ย
อยู่ไหนกันเลย กูว่ามันต้องแอบที่เดิมแน่เลย
เออเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นเลย
อุ้ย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 
ภารกิจมันออกไม่ได้คุย
กำลังทำภารกิจอยู่เลยอะ
ภารกิจอันนี้กดยากด้วย กดปุ่มไม่
ยืน กูเห็นแล้วยืนนิ่งเลยอะกูว่าแล้วห้องนี้มันต้องมีอะนะ
ขากูแข็งไปหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ใจว่ามีคนเนียน
จะจากไว้ตอนนี้จะจากไว้
ไปไหนวะ
ตลอดไปตลอดไป
พี่พี่พี่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ใส่
คนนั้น
อ้าวไอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้า
พี่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ใส่ชีสใช่ไหม
เอาน้องไปไหนเอาน้องบอสหนีพี่ไปหน่อย
พี่บอสพี่บอส
อะไรไม่ใช่ผมนะ
พี่ให้โอกาสแล้วนะ
มีคนเนียนมีคนเนียน
เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ไอ้บอสเกือบตายแล้วแต่พี่ให้โอกาสมันไงสงสารเด็กมัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเฮ้ยไอ เฮ้ยพี่พี่แกมพี่แกมไอ้ก๊อฟ ภารกิจเสร็จยัง
ยัง ยังไม่ได้ทำเลย
แล้วแต่ไม่แน่ใจว่ามันเสร็จหรือยัง
อยู่ไหนจ้า
มึงทำภารกิจก่อนไม่งั้นมึงไม่ชนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอย่างเงี้ยเลยฮะ
ไม่คิดตัวอะไรข้างหน้าผมเขียว
เขียวเขียวเลยนะ อยู่ไหนวะ ผมต้องอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้ปะเนี่ย อ้าว
ๆอ้าว
ไอ้เหี้ยกูกูเบรกไม่ทันดิ
<laughs> วิ่งสวนกูเลยเหรอ แล้วมันคิดจะรอดเลยฮะ เพื่ออะไรเพื่ออะไร บูลลี่เหรอ
ตีละครั้ง ตีละครั้ง
บูลลี่เหรอ
มึงรีละครั้งนะ
บูลลี่น้องเหรอ
น้องละครั้งเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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 
โดนด้วยเหรอ?